It ain't your
โอเคครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเทพแบงแบงนะครับผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคนวันนี้มาแจก ID ไก่ตันนะครับผม ID ที่ 7 แล้วนะครับทุกคนตบมือฮะ นะครับผมมาวันนี้จะมารีวิวรหัสนะครับผม ID ที่ 7 นะครับต้องขอขอบคุณน้องคนนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปภาพให้ดูนะ นี่นะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ให้ ID นี้มาแจกนะครับน้องๆนะก็เป็น FC อีกทางหนึ่งใน TikTok นะครับขอบคุณมากๆจริงๆนะครับผมอ่ะตัวละครตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับผมเลเวลไก่ตันครับ 2,300 ครับ เงินเขียว 15 ล้านครับ เงินม่วง 2,000 ครับ ค่าพลังตอนนี้ไม่ได้ค่าพลังคือยังไม่ได้อัพให้หมดนะครับ เพราะว่าไม่มีเวลาอัพจริงๆนะครับผมสามารถเอาไปอัพหรือจะ refresh เป็นรหัสของตัวเองก็ได้ครับ หรือจะทำแบบไหนก็ได้ครับ ค่าพลังก็จะมีที่ผมอัพให้ไว้นะครับ ก็จะมีพลังโจมตีระยะประชิด 2,300 max นะครับผมพลังป้องกัน 2,300 นะครับผมแล้วก็จะเหลือ 2,300 อีกนะ ผมไม่ได้อัพนะครับ ใครอยากอัพก็ไปอัพเองละกันนะครับผมส่วนร้านค้าตอนนี้ก็ไม่มีอะไรครับ เปิดได้ดูเฉยๆนะครับ ว่างครับไม่มีอะไร ส่วนผลนะครับผลนี่ก็คือผลอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนใครรู้ช่วยบอกพี่ทีนะ นะทุกคนผมนี่ครับผมโอ้โหโคตรเท่เอ้ยเดี๋ยวผมจะตุยอ่ะตายก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยไป เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะอ่ะเราไปตุยกันก่อนนะ มาทุกคนเรามาดูผลกันดีกว่านะครับน้องๆอ่ะทุกคนครับแล้วนี่คือผลของเราผลอะไรไม่รู้แต่ที่รู้ผมว่ามันหล่อเท่เลยนะอ่ะทุกคนพร้อมไหมพร้อมอ่ะกด skill ปูมเฮ้ยเท่อยู่นะเท่อยู่นะ skill ตัว X นะฮะ โอ้โห ผลอะไรครับเนี่ยผลตันนะ master ตันเลยนะครับผม ตีโอ้โหโคตรตึงนะผมมาต่อไปเป็นผลแมกมานะครับผมบอกเลยว่า ID นี้ถ้าขายไม่ต่ำกว่า500ครับ ID นี้นะครับแต่ผมเอามาแจกครับผมอ่ะไปโอ้ นะครับผมนะอันที่3เป็นดาบนะทุกคนนะเป็นดาบที่เขาบอกว่า drop ยากมากเลยใช่ไหมดาบเนี่ย นะบอกเลยตึงๆนะฮะ ดาบนี้ก็ยังเป็น master 1อยู่นะใช่อันนี้ก็เป็นแมกมา master 1อยู่ครับผมส่วนอันที่4นะครับอันที่4คืออะไรก็ไม่รู้อะ เมื่อกี้มันยังขึ้นอยู่เลยอะมันหายไปไหนแล้วอะอ๋อมันคือผ้าคลุมว่ะ อันที่4อะคือผ้าคลุมนะทุกคนอ่ะ นะครับโอเคทุกคนเนี่ยผมไม่อยากไปโลก2มาก นะแต่ผมไปไม่เป็นใครที่รู้แล้วช่วยบอกพี่หน่อยละกันว่าวิธีไปโลก2ยังไงถ้าเราอยู่โลก3แล้วนะพอดีว่าพี่โง่นะ โง่จริงๆนะทุกคนนะโอเคถ้างั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องกับมหาเทพแบงค์แบงค์หน่อยละกันจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิป EP ต่อไปนะครับหรือ ID ที่8 ID ที่9 ID ที่10 ID ที่100เลยนะครับผมนะ แล้วเจอกันใหม่ครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวลืมให้รหัสเลยอะ ถ้าคลิปนี้ ถึง ถ้าคลิปนี้ถึง 1,000 วิวผมแจกรหัสตัวนี้ครับ กติกาใหม่นะครับถ้าคลิปนี้รหัสไม่ใช่ยอดวิวถึง 1,000 นะยอดวิวถึง 1,000 ใน YouTube นะฮะผมจะให้รหัส คนดูที่เข้ามาดูคลิปนี้ครับใต้คลิปเลยรหัสนี้นะ 1,000 วิวจะทำยังไงล่ะต้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมนะแต่ก็ต้องเข้ามาดูกันเยอะๆนะครับเพื่อจะได้แจก ID ไก่ตันนะครับราคาบอกเลยไม่ต่ำกว่า500นะครับแล้วก็มีผลอยู่นะฮะมีผลอยู่ในโลก2นะแต่ผมไปไม่เป็นนะต้องขอโทษด้วยนะครับทุกคนอ่ะต้องขอโทษด้วยนะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วนะช่วยกันกดแชร์กันเยอะๆนะผมไปไม่เป็นเอาไว้นะครับคลิปหน้าหรือ ID หน้าละกันนะพี่จะเข้าไปโลก2ให้ดูหรือโลก3ให้ดูละกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสำหรับวันนี้ ID ที่7ครับผมอย่าลืม 1,000 วิวนะครับทุกคน สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคน ค่ะมุย